เอาละค่ะเพื่อนๆถึงเวลาอันทวงบัลลังก์ของอันคืนแล้วนะคะเราจะทำตามสัญญาขอเวลาวันนี้เลยบอกได้เลยว่าอันเอาคืนแบบสะสมกันเลยทีเดียวเชียวค่ะงานนี้พี่ตั้มถึงกับร้องไม่ออกแน่นอนจะทำหน้ายังไงจะรู้สึกยังไงจะเป็นยังไงเตรียมรอดูโฉมหน้าพี่ตั้มของน้องๆได้เลยนะคะ
เอาละค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะคือตั้มออกไปเข้าห้องน้ำแล้วตั้มเข้าไปแล้วนะคะแล้วอันน่ะออกมาข้างนอกคือเดินมาเอาของนะแต่มันไม่ได้เอาของอย่างเดียวคือจะแกล้งพี่ตั้มโดยการที่จะให้พี่ชายของอันนะคะก็คือเป็นแฟนของเพื่อนสนิทอันเองอ่าจะมาถอดล้อรถของเรานั่นเองนะคะก็คือแบบว่าจะถอดล้อเลยจะกะจะถอดแล้วสี่ล้อคือให้กลับบ้านไม่ได้เลยให้แบบว่าเอาคืนให้สะสมเลยแบบเฮ้ยใครมาถอดล้อเราวะอันใครทำอะไรเราอย่างเงี้ยทำไมถอดล้อเราขนาดนี้แล้วล้อเราโดนขโมยเหรอคือแบบมันต้องโวยวายต้องหัวร้อนอ่ะเดี๋ยวโทรหาพี่เดียก่อนนะคะว่าเฮ้ยพี่เดียมาถอดล้อให้หน่อยที่เราคุยกันไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โทรหาก่อนรับป่ะหรอวะ
จ้า
พี่เดียตอนนี้ทำอะไรอยู่ว่างใช่ปะ
ว่างอยู่ว่าไง
เออจำที่คุยกันได้ไหมว่าอันจะเอาคืนตั้ม
อ๋อตอนที่คุยสระบุรีอะนะ
เอออันจะแบบว่าให้มาถอดล้อตั้มอะไรอย่างเงี้ยถอดล้อรถอะคืออันมาคุยงาน
ได้
เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่หรอกที่อันจะมาคุยงานเนี่ยน่าจะถัดจากบ้านพี่เดียประมาณสองสามซอยอะไรอย่างเงี้ยพี่เดียมาถอดล้อรถให้หน่อยเพราะว่ารถอะมันจอดอยู่ในซอยคืองานอยู่หน้าปากซอยใช่ป่ะเราก็ขับเข้าซอยมารถเราอะจอดอยู่ในซอยเลย
อ๋อ
ทะเบียนเดิมทะเบียนเดิม
เออ เออสีขาวนะ
สีขาวสีขาวถอดไปเลยถอดสักสี่ล้อหรือสองล้อดีอะ
สองล้อก็พอแล้วเดี๋ยวพี่ตั้มร้องไห้
<laughs> แล้วหนูจะกลับบ้านยังไงวะ <laughs> พี่เดียรีบมาเลยนะเดี๋ยวอันคุยงานแป๊บเดียวไม่นานหรอก
ได้ได้
ได้เพราะเดี๋ยวจะต้องรีบกลับไปทำธุระด้วยไงบอกได้เลยว่าแม่งกลับบ้านไม่ทันหรอกวันเนี้ย
ได้ได้
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
จ้า
จ้า <laughs> เป็นไงล่ะครับน้องๆเจออันอันเข้าไป กลับบ้านไม่ได้หรอกวันเนี้ย
เราอันอยู่หน้ารถแล้วเนี่ยถอดเลยเปล่าถอดเลยนะ โอเคโอเค
ตัวตัวใครถอดล้อเราไม่รู้อะ
ฮะ
ใครถอดล้อรถเราไม่รู้
เฮ้ย
โอ้ย
เอาแล้วหายไปไหนอะ
ถอดสองล้อเลยใช่ปะคะหรือสี่ล้อโอ้
สองล้อ
ถอดสองล้อเลย
กล้องวงจรปิดตรงนี้ก็ไม่มี โทรหาโทรหาตำรวจโทรหา
แล้วใครถอดอ่ะ
เฮียเขาใส่แม่แรงให้ด้วย
แล้วใครถอดอ่ะจะโทรหาใครวะหนึ่ง
ตำรวจอะโทรหาตำรวจเก้าหนึ่งไงอันพื้นที่อย่างเงี้ย
หนึ่งอะไรอ่ะหนึ่ง ฮัลโหลพี่คะพี่พี่หนูโดนถอดล้อค่ะสองล้อเลยอะค่ะตอนนี้อยู่ตรงซอยโรงงานเพิ่มสินนะคะ ใช่ค่ะใช่
ของเข้าเราไปที่ไหนได้วะเนี่ย
เออหนูพอดีหนูมาทำธุระคุยงานนะคะแล้วก็เลยแบบว่าจอดรถไว้ข้างทางอะค่ะพี่ข้างโรงงานแต่ว่ามันไม่มีกล้องวงจรปิดเลยอะค่ะ
ไปถามยามเหรอเขาเห็นหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยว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 พี่เขาบอกแป๊บนึงตัวอ๋อได้ได้ค่ะพี่รบกวนเข้ามาดูให้หน่อยได้ไหมคะเพราะตอนนี้รถยังไงมันก็ขับไม่ได้อะค่ะถ้าใส่รถสไลด์ก็มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันโดนถอดหน้าหน้าล้อหนึ่งหลังล้อหนึ่งค่ะ
อ่าไม่อยู่ เฮ้ยใครวะ
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเข้ามาดู แต่เขาบอกว่ายังไม่ว่างให้รอก่อน
ตอนไหนละอันโอ้โห
เขาบอกติดติดไอ้นี่อยู่ร้อยเวรติดไอ้นั่นอยู่ติดคดีอยู่มีพวกรถสไลด์ไหมล่ะเออมันก็ขึ้นรถสไลด์ไม่ได้อ่ะเพราะมันถอดหน้าหลังมันก็เข็นขึ้นไปไม่ได้อ่ะ
เฮียเอ้ยใครเอาไปวะ
เอ้าแกถามข้าข้าจะรู้ไหม
มันหนักมาไปสองล้อไปทำไมทำไมเนี่ยมันเอาทิ้งไม่แรงมาทำไม
ให้มึงกลับไปใช้
อย่าให้รู้นะว่าใครอ่ะแม่งเอ้ย
เอ้า รู้แล้วแกจะทำอะไรเขาได้
จับแม่งเลยแจ้งความจับไง
ยางอะไหล่มีปะเนี่ยจ้าม
มีมีมันก็มีแค่ข้างเดียวมันจะขับไปสามล้อล่ะ
ก็เข็นค่ะเข็นขึ้นรถไปก่อนไม่ได้หรอ
โอ้ตลกแล้วก็จะเอาที่โดนยังไงเนี่ย
ก็แบบว่าเข็นน่ะเข็นแล้วก็ยกข้างนึงแต่ก็กุญแจรถอยู่ที่เราเนี่ย
กุญแจรถมาดิ เฮียเอ้ยมีอะไรหายเนี่ย ดูดิมีอะไรหายหรือเปล่าข้างในอ่ะอ่านเช็คดูดิ
ตัวก็ดูสิข้าจะรู้ไหมล่ะข้ามาจากแกมันก็หายไปสองล้อเนี่ย
มีรถลากปะโทรหารถลากนี่ search Google ดูก็ได้รถลงรถลาก
ถ้าถามแกหน่อยรถลากแล้วมันจะลากยังไงมันไม่มีล้อหน้าถ้าเป็นล้อถ้าเป็นล้อหน้าถ้ามีล้อหน้ามันก็ยากหลัง
ไม่รถ รถรถลากเขาต้องมียางอะไหล่ให้ก็เอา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 เขายางอะไหล่มาให้ด้วยลองโทรหาใน Google ก่อนก็ได้ที่โทรหาตำรวจสอนสอนอไหนเนี่ย
ไม่รู้ก็หนึ่งก็หนึ่งมันก็คงแบบว่าไปแน่นั่นไง เสียเวลาว่ะตัว เบอร์รถลากเบอร์รถลาก
โอ้ย
ฮัลโหลค่ะ พี่คะใช่รถลากไหมคะ พอดีว่าหนูโดนถอดล้อพี่มียางอะไหล่ไหมอะคะไม่ไม่พี่หนูโดนถอดสองล้อเลยหนูว่ามีน่าจะมียางอะไหล่ล้อหนึ่งค่ะ
บอกเขาว่าลงมาล้อแล้วก็หายเลย
ใช่พอดีหนูจอด
ล้อสิบห้าขอบสิบห้า
ล้อค่ะขอบสิบห้าค่ะ
เส้นเดียวก็ได้มีเส้นอยู่หลังรถ
หนูมีเส้นหนึ่งอยู่หลังรถนะคะพี่เส้นเดียวมีเขามีแต่ขอบปกติอะ
ขอบสิบห้ามีเลยเหรอ
ไม่มีพอดีหนูไม่มีรถเลยค่ะพี่หนู
สไลด์แล้วสไลด์มีไหม
รถสไลด์มีมีรถสไลด์อะมียางไหมคะเพราะมันถอดล้อหน้าหนึ่งล้อล้อหลังหนึ่งล้อค่ะ
เฮ้ย
ไม่มีเลยเหรอคะ
อะไร
ได้ได้ค่ะพี่ได้ได้ไม่มีเขาไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเราเป็นขอบรถล็อกสิบห้า
กลับบ้านไงวะเนี่ยกู
แล้วไม่มีอะไรหายใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรหายหรอก
แล้วไม่มีอะไรหายใช่ปะ โอ้ร้อนก็ร้อนมาบ้างเจออะไรวะเนี่ย
คาบ้านใครรู้จักแถวนี้วะล่ะ
จะรู้จักใครอ่ะ
ลองหาเบอร์ลองหาลองหาอู่อื่นนี่อู่อื่นเนี่ยหาเอารถรถ
ใครอ่ะ เดี๋ยวโทรลองเถอะ
ใน Google น่ะหาอู่ลองหาอู่อู่อื่นดูดิเฮ้ยอะไรวะ
ฮัลโหลพี่คะ ใช่อู่แถวซอยเพิ่มสินไหมคะพอดีว่าหนูโดนถอดล้อแถวซอยเพิ่มสินนะคะ ได้ได้ค่ะ ของรถรถหนูขอบสิบห้าค่ะพี่แต่หนูมียางอะไหล่ล้อหนึ่งแล้วค่ะพี่ถ้าพี่มาแล้วอ่ะพี่เอาแค่ยางขอบสิบห้ามา
มีไหม มีไหม
ได้ได้ได้ค่ะพี่มาเลยนะคะหนูอยู่ตรงเข้าจากปากซอยมานิดเดียวค่ะหน้าปากซอยเป็นโรงงาน
มีใช่ไหม
ได้ได้โอเคขอบคุณค่ะ
บอกให้เขารีบมาเลยเดี๋ยว
พี่รีบมาเลยนะคะได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
มีปะ
มีมีมี
มายังทำไมมานานจังอ่ะ
มาแล้วมั้งไม่น่าจะมาแล้วเนี่ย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 คันนี้มาแล้วเนี่ย
ให้เขาเข้ามาเลยเรียกเขาเข้ามาเลย
พี่เข้าเลยค่ะ เนี่ยจอดนี่เลย ดีนะเจอเจออ่ะ
ออกมาดิ
จอดเลยค่ะ
ออกมาดิออกมาดิ บอกเขามียางอะไหล่เส้นหนึ่งพอดี
พี่มาเลยค่ะหนูมียางหนูมียางอะไหล่เส้นหนึ่ง
พี่ผมมียางอะไหล่เส้นหนึ่งพอดีเลยครับ
เนี่ยใช้ได้ไหมคะ
เอ้า
ไอเดีย
ตามมาดิ
เดียครับ
เอาอะไรพี่
อะไร
รถมันโดนถอดล้อดิ
เหรอ
เออ
เออ
พี่เดียมียางปะ
มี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 สองเส้นพอดีเลยเนี่ย
มีปะ
ขอบสิบห้าไหมอะ
ขอบสิบห้าปะ
ใช่ขอบสิบห้า
ขอบสิบห้าเหรอ
เอากวนหน่อยเดียไอ้เหี้ยไม่รู้ใครถอดก็ไม่รู้ใช่ไหมเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้แผง
โอ้ยยางยางเก่าแล้วเอ้าเก็บไปผมมีสองเส้นพอดี
ฮะ
มีสองเส้นเลย
เลย
อ๋อเหรอ
โหโคตรจังหวะโคตรเหมาะเลยพี่เดียมีสองเส้นน่ะตัวกลับบ้านได้แล้วอ่ะ
เออ
ขอขอสิบห้าขอสิบห้าเหรอ
เนี่ย ขอบสิบห้าใช่ใช่
ใช่ขอบสิบห้า
ใส่ได้พอดีกันปะ
พอดีเอาเอา
เนี่ย ขอบสิบห้า
ไอเดีย
ขอบสิบห้า
นี่ยาวพี่
ขอบสิบห้าเดี๋ยวนี้มึงใส่ใส่ล้อก่อน
เออ
ใส่ล้อก่อน
เนี่ยนี่ยาวพี่เลยเนี่ย
เนี่ยเอามีสองเส้นพอดีเลย
โอ้โหว่าแล้ว
เนี่ย สองเส้นเนี่ยแม็กสองเส้นพอดีเลยเนี่ยแม็กเดียวกับแม็กแม็กเดียวกันสี่ล้อเลย
เออ ลายเดียวกันเลยปะเนี่ยไหนลายเดียวกันปะ
ลายเดียวกันดิ
เนี่ย
ลายเดียวกันเลย
บ้าลายเดียวกันเลย
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวอันนี้ของพี่เลย
ใช่เหรอ
ใช่เปล่ามั่วยิ่งหายเลย
เออ เนี่ย
เนี่ยใช่เหรอ
ใช่ดูลายฝั่งนู้นดิ
อะไร
ดูไงไหม ตัวแหวกแล้วใช่ไหม เออ
เนี่ยเนี่ย
เออเห็นปะ บล็อกเข้าโบ๊ะ
เฮ้ยพอดีเลย
เห็นปะเข้าโบ๊ะเออ
ลายเดียวกันเลย
เอาเอากันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ขายต่อเลย
ขายต่อเลยไงใครแม่งขโมยไปวะทิ้งแม่แรงมาให้ด้วย
โอ้ยเอ้ยเออ
เนี่ยเนี่ยมีน็อตด้วยมีน็อตด้วย
นะ
ใช่เลย
น็อตสีเหมือนกันเลยป่ะสีเดียวกันป่ะ
แถวกูเลยอันเนี้ยเดียกูเลย
เนี่ยเข้าเข้าบล็อกดังโบ๊ะเลย
เออ
เป็นไงโอ้
กูลงหัวกันตอนไหนเนี่ย
สีลุงด้วยไง
โอ้ย ลงหัวกันตอนไหนเนี่ย
เอ้าก็แกไม่ได้ไปสระบุรีที่ข้าไปเที่ยวกับเพื่อนน่ะ
โอ้
โอ้
แล้วก็ไปเลยนี่มันน้องมันก็มีงานมีการเนาะ ว่างไปเล่นกับมันเนาะ
ตั้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วดูสิโอ้โห อันนี้ต้องขอบคุณพี่เดียมากเลยนะคะที่แบบเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์ของอันนะคะเข้าบล็อกดังโบ๊ะเลยใช่ไหม
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โหเข้าบล็อกดังโบ๊ะเลย
สีเดียวกัน
ใช่
สี
เลยเนี่ย
เรื่องไหมเนี่ย
เดียวกันด้วยดูดิ
ก็ไปเล่นกับมันนะว่างนะ คือที่ที่ไม่มีงานอู่ไม่มีรถจะทำใช่ไหม
ว่างอยู่น้องน้องโทรหาก็ต้องว่างแหละ
เออจะไม่ว่างได้ยังไงล่ะพี่ตั้มคือน้องโทรปุ๊บต้องว่างใช่ไหม เออไหนๆแล้วก็มาคุยงานแถวนี้
ก็คือว่ายุคนี้ไม่ค่อยมีงานนะคือถอดล้อแล้วขายกันตรงนี้เลย
ใช่
ใช่ใช่
โอ้โหเฮ้ย
ลงทุน
ถอด
แสบจัด
ถอดใส่ให้ด้วยเรียบร้อย
เส้นเท่าไหร่เนี่ยขายเส้นเท่าไหร่ครับฮะ
โหยไม่แพงพี่ห้าพันพอแล้ว
ว้ายตายแล้วกลับบ้านได้แล้วค่ะพี่
ใจเสียเลยนึกว่าใครขโมยล้อ
พี่คะกลับ กลับบ้านได้แล้วอะคะ
อันเล่นอะไร
เนี่ยกลับบ้าน
มึงโทรแล้วตำรวจอ่ะ
ตำรวจอ๋อเมค
ตำรวจปลอม
โทรแบบฮัลโหลพี่คะพี่ติดคดีอ๋อเขาติดคดีอยู่อะไรเงี้ยตั้มรู้สึกไง
ไม่เขารู้แล้ว
รู้อะ
ถ้าแถวนี้ล้อหายก็ไม่ต้องสืบไม่ต้องโทษใครไอเดียไอเดียไอเดียขโมยล้อหายเว้
โอ้ยปิดคลิปก่อนเร็วแกทำข้าวไปเยอะอะ
ย ใจแป้วเลยอันว่าล้อหายกลับบ้านไม่ได้เนี่ย
ปิดคลิปปิดคลิปโอ้
ปิดอะไรปิดเองดิ
โหตั้งไว้ตั้งนานเนี่ยอ่ะเร็วขอบคุณพี่เดียก่อน
กดไลค์มานะคนคลิปเนี้ย
ขอบคุณพี่เดียด้วย
ขอบคุณเลยหรอกขอบคุณที่เอาล้อมาคืน
<laughs> ขอบคุณพี่เดียอีก
เลย
ครับขอบคุณครับ
ครั้งนะคะน่ารักกับน้องเสมอโทรปุ๊บถอดปั๊บทันใจนะคะอ่ะถ้าใครอยู่แถวแถวรังสิตนะคะก็ถ้าอยากทำรถอะไรอย่างเงี้ยรถทุกๆอย่างแต่หลักๆพี่เดียทำพวกรถแต่ง
ฝากร้านครับร้านอยู่ตรงคลองสี่นะครับคลองหลวงทำหมดครับรถ
พวกรถอะไร
รถกระบะรถเก๋งซ่อมช่วงล่าง
รถ แต่หลักๆพวกรถซิ่งใช่ไหม
ใช่
พวกรถซิ่งนะคะพวกรถซิ่งแถวรังสิตเงี้ยเขาก็จะนิยมมาทำอู่อย่างนี้เยอะนะคะแล้วก็จะทำพวกรถกระบะซิ่งใช่ไหม
ใช่
ถ้าใครมามาทำอู่นี้ก็ต้องเช็คก่อนดีๆนะครับเช็ครถตัวเองดีๆว่ามีอะไรหายบ้างนะบางทีเพื่อนทีเดี๋ยวมาถอดล้อเนี้ยแล้วได้ล้อกลับไปนะเพื่อนนะต้องเช็คดีๆก่อนนะ
อ่า นี่แค้นเหรอ
ไม่แค้นไม่แค้นหรอกไม่แค้น
สองวงห้าพันถูกมากเลยนะ
เออ เช็ค
รวมแม็ก
เช็คยางด้วยนะอาจจะเอายางเปอร์เซ็นต์มาใส่ให้เราก็ได้ใครจะไปรู้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> โอ้โหเรื่องแสบจัด
subscribe ให้ช่องอันไงจะใครหล่ะด้วยนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย